สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูผัดกะเพราหมูชิ้น รสชาติจัดจ้านอร่อยมากๆค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยสุดๆเลยค่ะ ก่อนอื่นเราไปทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะวางกระทะนะคะ แล้วก็ตั้งไฟให้ร้อนๆค่ะ เทน้ำมันลงไปค่ะ แล้วก็เอาหมูที่เราหั่นเป็นชิ้นแล้วนะคะ เราก็จะเอามารวนค่ะ หมูเราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ให้บางหน่อยๆค่ะ และเราก็จะเอามารวนนะคะ จนกว่าหมูของเราจะสุกค่ะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสค่ะ เพราะว่าเราจะใส่ผงปรุงรสก่อนนะคะ ก่อนที่หมูของเราจะสุกนะคะ เนื้อหมูของเราจะได้มีรสชาติที่กลมกล่อมค่ะ แล้วก็อร่อยมากๆค่ะ เราก็จะรวนไปเรื่อยๆค่ะ รวนจนกว่าหมูของเราจะสุกได้ที่นะคะ เมนูนี้อร่อยมากๆค่ะ กะเพราหมูชิ้นนะคะ ติดมันหน่อยๆค่ะ รสชาติกลมกล่อมเผ็ดนะคะ เผ็ดอร่อยมากค่ะ เราก็จะรวนหมูของเราไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ รวนไปจนกว่าหมูของเราจะสุกนะคะ พอหมูของเราสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเอาพริกแกงนะคะ ที่เราโขลกไว้นะคะ เอามาผัดค่ะ เอามาผัดให้หอมๆเลยค่ะ เราก็จะผัดๆๆไปเรื่อยๆค่ะ ผัดจนกว่าพริกแกงของเราจะหอมนะคะ พอพริกแกงเราได้ที่เราก็จะคลุกให้เข้ากันค่ะ หรือว่าผัดให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยเติมน้ำนิดนึงค่ะ แห้งนิดนึงใส่น้ำลงไปค่ะ พอใส่น้ำลงไปแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยผงปรุงรสนิดนึงค่ะ น้ำปลานิดนึงค่ะ เพราะว่าเราใส่รสดีเข้าไปแล้วนะคะ และตามด้วยเราก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะ หอมมากๆค่ะ พอเราใส่น้ำมันหอยลงไปแล้วนะคะ ตามด้วยเราก็จะใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ เป็นกะเพราบ้านนะคะ และเราใส่ไม่ต้องเยอะเพราะหอมมากๆค่ะ หลังจากนั้นก็กวนๆแบบนี้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดกะเพราหมูชิ้นอร่อยอร่อยเลยค่ะ เมนูนี้ทำง่ายแต่อร่อยมากๆค่ะ หอมมากๆค่ะ หอมกะเพรานะคะ กับพริกแกงค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟเตรียมจานจัดเสิร์ฟเลยผักค่ะ ผัดกะเพราหมูชิ้นอร่อยอร่อยเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ทำให้แอดมินทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ กะเพราหมูชิ้นอร่อย